ครับมีชาวบ้านในพื้นที่ที่ทั้งสนับสนุนและทั้งคัดค้านนะครับติดตามได้กับคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณณภัทรคุณนิติรัตน์คุณสัตคุณครับสาระสำคัญของเวทีสาธารณะเรื่องเหมืองทองอัคราที่จัดโดย กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ในวันนี้อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีข้อซักถามผู้ประกอบการเหมืองใน2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือการส่งตัวชาวบ้านที่เจ็บป่วยเข้ารับการรักษาและเรื่องที่2คือการพิสูจน์ทราบหาข้อเท็จจริงว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมาจากเหมืองทองคำหรือไม่ซึ่งถ้าหากหลักฐานทั้ง2อย่างนี้ยังถูกส่งมาไม่ครบบริษัทอัคราอาจจะต้องดำเนินการหยุดการประกอบโลหกรรมต่อไปอีกครับ หอประชุมโรงเรียนบ้านวังโป่งพิทยาตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ถูกใช้เป็นพื้นที่จัดเวทีสาธารณะของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่ต่อคำสั่งหยุดประกอบโลหกรรมของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน บริเวณนี้อยู่ในเขตติดต่อเหมืองแร่ทองคำ3จังหวัดได้แก่พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ บรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมามีพนักงานของเหมืองทองคำบริษัทอัคราเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เวทีสาธารณะนี้มีขึ้นหลังจากที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีคำสั่งให้บริษัทอัคราหยุดประกอบโลหกรรมเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา30วันนับตั้งแต่วันที่13มกราคมที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้ก็ใกล้ครบกำหนดหยุดตามคำสั่งดังกล่าวแล้ว อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีเรื่องซักถามผู้ประกอบการใน2เรื่องคือบริษัทได้ส่งตัวประชาชนที่มีผลการตรวจเลือดที่พบสารหนูและแมงกานีสเกินค่ามาตรฐานเข้ารับการรักษาตามที่ EHIA ได้กำหนดไว้หรือไม่ผู้ประกอบการเหมืองแร่ยืนยันว่าได้ดำเนินการส่งชาวบ้านที่เจ็บป่วยจำนวนกว่า200คนเข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่อธิบดีบอกว่ายังไม่ได้รับหลักฐานและเร่งให้บริษัทเหมืองส่งหลักฐานการนำชาวบ้านรักษาตัวมาให้กรมด้วย อีกประเด็นหนึ่งที่กรมอุตสาหกรรมและการเหมืองแร่มีคำสั่งให้บริษัทดำเนินการนะครับก็คือเรื่องการพิสูจน์หาข้อเท็จจริงว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเกิดจากการทำเหมืองหรือไม่และผู้ที่ทำการศึกษาวิจัยมีความน่าเชื่อถือและน่าโปร่งใสมากแค่ไหนซึ่งผู้ประกอบการเหมืองก็บอกว่าได้มีการเชิญนักวิชาการชาวต่างชาติจากออสเตรเลียซึ่งทำวิจัยเรื่องเหมืองทองคำมาโดยตลอดและเชิญดร.วิชยุทธ ทัพวงศ์นักวิชาการอิสระผลการศึกษาครั้งนั้นพบว่าสารหนูที่มีอยู่ในร่างกายของชาวบ้านนั้นพบตามพื้นที่ศักยภาพแร่และพบสูงมากจนเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีการใช้สารเคมีนั่นหมายความว่าเหมืองไม่ใช่ต้นเหตุของผลกระทบที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ยังคงให้บริษัทอัคราหาข้อพิสูจน์นี้ต่อไปและเที่ยงวันนี้ผู้ประกอบการเหมืองทองก็จะได้นำส่งหลักฐาน2อย่างก็คือหลักฐานการรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยและหลักฐานการดำเนินงานหาข้อพิสูจน์ที่มีการจ้างมหาวิทยาลัยมหิดล แต่ว่าถ้าหากหลักฐานที่ส่งมานั้นไม่ครบ หรือว่าพบข้อน่าสงสัยอธิบดีกรมอุตสาหกรรมและการเหมืองแร่ก็จะต้องหยุด ให้เหมืองแห่งนี้หยุดดำเนินการต่อไปถ้าหากหลักฐานที่ส่งมามีข้อสงสัยนะครับ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเรื่องเหมืองทองคำบริษัทอัคราสดจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ครับ ขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะครับราย